เชลูโอเคครับทุกคนก็สวัสดีคนกันด้วยนะคะวันนี้ไม่ในเกม Zone4 Extreme กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนเกมที่ทุกคนก็รู้ว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้แล้วก็หายจากการทำคลิปไปนานกว่านะทุกคนซึ่งงอนเกมนะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำการรีวิวเซตผีกองก๋อยกันนะคะทุกคนเป็น Forest เอ้ยไม่ใช่ Forest Frozen นะทุกคนเป็นเซตกองก๋อยนะทุกคนก็จะเป็น 6 ส่วนหน้านะคะทุกคนแล้วก็ 3 ส่วนหลังตัดก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็นี่นะคะ status รวมของเราก็ฮิตอยู่ที่ 3,300นะทุกคน Spe 2,800 แล้วก็ mana 15,000 แล้วก็ cri 91 แล้วก็ cri damage 158 นะทุกคนเป็น skill บวก 10 E บวก 10แล้วกันทุกคนเนาะซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะมารีวิวใน Subway นะคะทุกคนแล้วก็เป็นเกฟโฟแล้วก็อาจจะเป็นลองแบบ damage เสานิดนึงนะคะทุกคนก็เท้าความกันก่อนว่าไอ้กองก้อยของเราเนี่ยมันเคยแรงมาก่อนไว้ทุกคนก่อนที่จะโดน nerf damage ไปซึ่ง nerf damage ทำไมก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นเซตที่แบบว่า ไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงครับไปครับลุยนี่นะทุกคนเราก็จะลงกันเป็น4จอนะทุกคนมาเดี๋ยวเรา E เลย เรากด E เลยฮะอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยไม่โดนหมดว่ะทุกคน ไม่นะนึกว่าจะหมดนะนี่ไม่หมดเฉยเลยไม่เป็นไรครับ เฟสสองก็ E เลยนะคะทุกคน ก็ไอกองก้อยของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ฮิตนะคะทุกคนฮิตแรกก็จะเป็น stun นะทุกคนฮิต2ก็จะเป็น damage hit 3ก็ damage hit 4ก็ damage นะทุกคนซึ่งไอฮิต4ทุกคนมันจะแรงที่สุดนะ ฮิตแรกเป็น stun hit 2ก็ประมาณแบบ 30,000 ฮิต3ก็แบบ 70,000 ฮิต4ก็แบบเกือบ 200,000นะทุกคน นี่เราปั๊มยาอีเลยนะฮะ ทำทรงเป็นคนรวยให้ทุกคนยาอีเหลือน้อยนี้จัดเลยอะ200อะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนไป ไปครับมาอีเลยเรา เติบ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  โดนหมดนะฮะนี่ ไอ้พวกเอ็งจะลุกขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้โหลงตายแล้วยิ่งจะลุกมาอีกทุกคนไปซอมบี้ไปไหนทหารเนี่ย ไปเขาทุกคน ทหารนะทุกคนเดี๋ยวเราจะอีข้างหน้าเลยนะตรงเนี้ย ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ตึ๊บตึ๊บอุ้ยเกือบหมดครับทุกคนโอ้โหกว้างโคตรบอกเลย เราอีข้างหน้าสุดนะคะทุกคน เราอีหน้าสุดอะแต่ว่าแบบไปถึงข้างหลังเลยอะถ้าเราอีตรงกลางนั้นยังไงก็หมดครับทุกคน ไปครับวิ่งไปเลยครับเราตอนนี้ ชืบ อีเลยแล้วกัน นี่โดนเป็นไง นี่เราก็จะมากับน้องเลยทุกคนน้องในกิวนะเออใช่ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นตัวไก่ของเรา2ตัวนะทุกคนเพื่อให้มันครบ4ตัวเนาะ ปกติคนที่ลงนั้นก็น่าจะลงแบบ4ตัวไหมทุกคนใช่เพื่อมันจะได้คุ้มอ่ะ ถ้าลงแบบ3จอไม่รู้คุ้มหรือเปล่าสมัยเนี้ย ก็ต้อง4จอครับทุกคน จะได้แบบเท damage ไปเลยว่าแรงหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันก็แรงเลยทุกคน status ขนาดนั้นน่ะไม่แรงก็แปลกๆหรอปะ เอ้ยหมดว่ะ ช่วงนี้ก็โซนฟงก็ดราม่าเยอะนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็จะจบ World Tour แล้วทุกคนเหลืออีก2 war ก็จบ World Tour แล้วนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจบ World Tour เซิร์ฟเวอร์จะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนเลยครับไม่รู้จะดีหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นก็นั่นแหละครับเล่นต่อไป นี่ก็จะเล่นต่อไปเหมือนกัน ถึงจะบ่นนะคะทุกคนถึงจะบ่นแต่ก็เล่นนะคะ ไม่ได้ทิ้งเกมนะคะทุกคน เรางอนเกมแล้วก็แค่พักนะคะพักไปช่วงนึงแบบ ไปทำใจก่อนเซิร์ฟเป็นอย่างงงอย่างนี้นะทุกคนแต่เราก็กลับมาเหมือนเดิม มาทุกคนถึง phase บอสแล้วค่ะมาดูกันว่า work หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อะ น้องเราต้องจับให้ครับทุกคนหรือไม่ก็เราต้องวิ่งเข้าไปอีอะ มันจะหมุนไปข้างหลังไอ้บอสตัวเนี้ยเราต้องไปอีดักไปทุกคน เฮ้อ นี่อีแม่งเลยแล้วกันนี่ตายนะครับทุกคนไม่รอดนะฮะ เป็นไง ก็จบไปที่1 นาที 52 วินะทุกคน ไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่าไม่ค่อยได้ลงดัน สำหรับใครที่ลงดันก็บอกได้นะทุกคนว่ามันเร็วหรือเปล่านะหรือว่าไม่เร็วไม่รู้เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับซับเวย์นะทุกคนเราไปดูโจ๊กเกอร์กัน โจ๊กเกอร์ก็เราไม่ต้องเดินนะทุกคนกด E ย้ำๆไปเลยนะ ไป นี่โดนเรียบร้อยค่ะทุกคน2ฮิตนะฮะไปหวันนะฮะพี่โจ๊กเกอร์ของเรา เรียบร้อย ส่วนโจ๊กเกอร์ของเราก็จบไปที่8 วินะฮะทุกคน 8.62 วินะฮะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยที่ เกฟโฟกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเลนเกฟโฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับ ปึ๊บมาครับทุกคนอีก5เลยเลยครับ ก็ทุกคนก็สำหรับไอ เซตเนี่ยนี่คิดว่าไอขี้ร้อยน่าจะดีกว่านะทุกคน ไปครับไปตรงกลางเลยครับจังหวะนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวไก่ของเราไอตัวไก่ของเราลืมนะคะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โห เฮ้ยไม่รู้ว่าฮิตสุดท้ายมันติดขีดหรือเปล่าทุกคน โอ้สงสัยเนี่ยทุกคนคิดว่าน่าจะต้องใช้แบบคีย์ร้อยอะทุกคน ถ้าไม่ใช่คีย์ร้อยมันยังไงดีอะทุกคนมันไม่ติดคีย์อะ ใช่มันไม่ติดคีย์อะ เดี๋ยวเราต้องมาลองคีย์ร้อยกันทุกคนเดี๋ยว มาดิค่ะบอสนี่ทุกคนไอ้บอสเจอบอกเลยเจอนี่นี่ นี่ เป็นไงทุกคนโคตรเกรียนอะ <laughs> เฮ้ยโดนระเบิดไม่นะ เฮ้ยน้องน้องน้องเบรกดิน้องน้อง เบรกเบรกเบรก <laughs> ทุกคนแล้วโดนระเบิดตายไม่นะ โหยน้องแบกเลยทุกคนดู <laughs> จะรั่วแล้วโดนระเบิดตายเฉยเลย แม่งเอ้ย นั่นแหละทุกคนคิดว่า ไอ้คีร้อยทุกคนคีร้อยน่าจะดีที่สุดนะ ขนาดคี90%ยังไม่ติดเลยทุกคนคิดดูดิ ไอ late game นี้มันแปลกๆอะทุกคน late ไปแล้วจะตีบวกแล้วครับ โอกาสหาย 20%ติดดีดี ไปครับไปลุยกัน จ็อกเกอร์ เดี๋ยวลงนี่เสร็จแล้วเราไปลอง damage เสากันทุกคนไม่รู้ว่าเข้าเท่าไหร่เดี๋ยวไปลองกัน ไปครับอีเลยครับไม่ต้องเดินฮะโดนนี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ น่าเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่า อาจจะไม่แรงเหรอทุกคนไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แรงไหมเนี่ย ที่สุดท้ายมันเข้าบอสไปแค่แบบ 90,000อะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่วอลดีกว่า วอลเปิดไปเนี่ย เฮ้ยทุกคนวอลมาพอดีเลย ไปที่ damage เสากันครับทุกคน <coughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเราป้อมให้แตกก่อนนะฮะ โหเบาจัดเลยทุกคนไม่นะ โอ้โหตีหรือสะกิดวะนี่ โอ้โหทุกคนตีจนท้ออ่ะ <laughs> โอ้ my god ตีจนท้อเลยค่ะ โอเค ตีช้าจัดเลยอ่ะดูดิ เฮ้ย โอ้ my god แตกโอเค มาเดี๋ยวดีมาแป๊บนึงทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้มานะของเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาที่ damage กันตอนนี้ก็ damage เสาอยู่ที่6 ล้านนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองอีกันแล้วเราก็ใช้ ที่ เหล่าป้อมด้วยนะคะทุกคนโอเคไป ตึ๊บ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  อุ้ยเท่าไหร่ทุกคน 370,000โอ้โห ทุกคน 370,000 อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ไปอีกทีนึง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หู3 ทีนะทุกคน3 ทีหายไป1 ล้านกว่าทุกคน1,100,000กว่าเลยอะ ไปครับอีกทีนึง จึ๊บ ไปอีกทีนึง โอ้โห5 ทีทุกคนเกือบ2 ล้าน โอ้แรงอยู่นะเนี่ยทุกคนทำไปเล่น5 ทีเกือบ2 ล้านครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็สรุปมาแล้วนะคะว่าเซตฟอร์เรสเอ้ยเป็นอะไรกับฟอร์เรสเนี่ยทุกคนเซตฟอร์เซนของเราเนี่ยก็ เหมาะกับดันธรรมดามากกว่านะทุกคนพวกดันแบบ โรงแรมฮาเลมอะไรพวกนี้นะคะพวกโรสอะไรอย่างนี้นะคะซับเวย์ไม่เหมาะกับพวกดันแบบ ดันมอนตัวใหญ่ทุกคนนั่นแหละพวกดันจงดันจีอะไรเงี้ยมันยากทุกคนพวกกงพวกเก็บอะแต่ว่าดันจีนบัตรจีนธรรมดาเนี่ยจะได้นะตุ้ยน่าจะได้อยู่นะทุกคนจีนธรรมดาเกมก็ไม่แนะนำนะทุกคนก็วันนี้นะทุกคนก็นั่นแหละทุกคนมารีวิวเซ็ตฟอร์เซนเฉยๆนะทุกคนจะพูดฟอร์เรสแล้วทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เป็นอะไรกับฟอร์เรสนี่ฟอร์เซนเว้ย ก็นั่นแหละครับทุกคนก็วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายโจ้คลิปหน้างั้นเหรอตีบวกงั้นเหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคไปแล้วครับทุกคนอันนี้ทุกคนตอนนี้ก็ส่งท้ายทุกคนมา เราจะมาทำอะไรบ้าๆกันนะทุกคน เจอฉันแน่บอกเลย ไปครับทุกคนไปลุยกันชิวๆห้ามเรา ตึง มันสิดีบ่เนาะหล่อจังสีนี่บ่เป็นตาหล่อแท้ล่ะ โอ้โห เหนียวจัดเลยครับทุกคน โอ้โห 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 โอ้โหเรียบร้อยครับมา ไปครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยไป อย่านะ อย่า เฮ้ยอย่าทุกคน <laughs> ไปต่อครับ ดึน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 เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าใจเต้นไว้ทุกคนไม่นะ เฮ้ยดีแล้วทุกคนที่ใจยังเต้นอ่ะถ้าใจไม่เต้นให้คนตายนะฮะไปทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ไปครับปึ๊บผมหลับตายิ้ม ผมหลับตายิ้ม ปิดตาไม่นะ แล้วผมลดได้ โอเคทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า